This video presented by E A Creator Network. Thanks to E A for giving me the SimFour Prairie Dreams Creator Kit.
สวัสดีครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง What the Zuck Gaming by เมพีเจ มา สวัสดีนะคะ วันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ The Sims สี่ นะคะ ก็กลับมารัวๆนะคะ ธันวานี้บอกเลยว่าโปรเจกต์เยอะมาก มีทั้งอีเวนต์ แพ็กคิดออก ใดๆ พัก อ่า แพทเกมอัปเดต นะคะ ก็มาค่ะ วันนี้เป็นธีมของแพ็กคิดเข้าใหม่ เป็นแพ็กคิด เอ่อ โดย ครีเอเตอร์ นะคะ คุณ Miiko นี่เป็นเจ้าแรกๆเลยที่เริ่มเปิดใจใช้ เอ่อ ซี ซี ที่เป็นประเภทของ Maxis Match นะคะ ซึ่งคุณ Miiko เป็นเจ้าแรกๆเลยที่แบบโหลดเข้าไปแล้วถูกใจจนกลับไปสายอัลฟาไม่ได้ นี่คือเขาคนแรกเลย คุณ Miiko และจำมาตลอด Miiko Miiko นะคะ วันนี้คุณ Miiko ได้ร่วมงานกับ อี เอ แล้วนะคะ ก็เหมือนเป็นการ support ใครที่ เอ่อ ซื้อภาคเสริมก็เหมือนได้ support คุณ Miiko ไปด้วยนะคะ แพ็กคิดนี้ชื่อว่า เอ่อ Perry Perry เหรอคะ อ่านว่า Perry ไหม เอ่อ Prairie Dreams Kit นะคะ ก็เป็นหมวดของเสื้อผ้า ออกแนว cottage เบาๆ ถูกไหม เข้าใจถูกไหม มันมี feel แบบฟาร์มฟาร์ม ดู vintage cottage นะคะ ดูแบบ เออ country country นะ บอกไม่ถูก ประมาณนี้นะคะ สามารถ เอ่อ ซื้อแพ็กคิดเพื่อ support คุณ Miiko ได้ด้วย แล้วก็สามารถกรอกโค้ด creator นะคะ บริเวณคำว่าโปรโมชั่นหรือ เอ่อ promo code ตรงบริเวณยอดรวมชำระเงินก็จะเป็นการ support เมย์อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ดับเบิลยู ที แซด เหมือนเดิมขอบคุณนะคะ โอเค เราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่า เราจะใช้ เอ่อ น้องคนเดิม เพิ่งไปถ่ายคลิปออกมา <laughs> นะคะ นะ แล้วก็น้องบอก อ่ะ กูต้องเปลี่ยนชุดอีกแล้วใช่ไหม <laughs> Yes sir เป็นครอบครัวที่ใช้อยู่ปัจจุบันไง ก็เลยไม่อยากเปลี่ยน อ่ะ เห็นชัดๆเลยว่า <laughs> น้องบอก กูเพิ่งจบธีมคริสต์มาสถ่ายวิดีโอไปให้เป็ดเสร็จเมื่อกี้ มาอีกแล้วนะคะ โอเค ก็เป็นหัวเสื้อผ้า เดี๋ยวเราเข้าฝั่งเสื้อผ้าได้เลย ไม่แน่ใจว่า อ๋อ เดี๋ยวใส่สูทสักหน่อย แก้ตัวละคร แคท เดี๋ยวนะ ปิดรีเชดก่อน แคท ฟูล edit mode อ่ะ เรียบร้อย มาจ้ะ ขออนุญาตตั้งค่าแบบว่าปกติก่อนนะคะ ปึ๊บ โอเค Modify in Cast นะคะ ก็เข้าทางลัด กดชิป มาจ้า
Ah, Wabasani.
อ่ะ น้องถอดชุดก่อน ไปอยู่ชุดทำงาน โอ้โห ลืมเมคอัพทุกอย่างไปก่อนละกันเนาะ <laughs> น้องเลือกเมคอัพเองหรือเปล่า ดีๆดี เราเป็นนางแบบตอนเนี้ย คัดเบ้าให้น้องใหม่แป๊บหนึ่ง น้องก็คือแบบไม่ปรึกษากันเลย สักครู่นะคะ ไม่ได้เตรียมเมคอัพไว้สำหรับการ present ซะด้วย เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ Eyeliner Eyelash Eyeliner Eye อ่ะ ตรงนี้ได้อยู่ ตรงนี้ได้อยู่ เดี๋ยวหาก่อนนะคะ ทุกคนต้องรอนะคะ โอเค ประมาณนี้ก็ได้ Eyelash สักหน่อยอะ ฟุ้งๆด้วย ซี ซี กันไปเลย อะ ชั่วคราว ปาก ปาก ไม่ได้ ปากก็คือ น้อง ไม่พอดีน้องใช้ skin ใช่ป่ะ แล้วเขามีขอบปากมันจะไม่สวย skin มันครอบอยู่นะคะ เราก็ต้องแต่งให้มันดูแบบ เออ เข้ากันนิดนึง อ่ะ โอเค ประมาณนี้ก่อนก็ได้เบาๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฝั่งเสื้อผ้าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เอ่อ ท้ายคลิป ไม่ต้องท้ายคลิป หมายถึงว่าดูจบแล้ว อย่าลืมคอมเมนต์ร่วมกิจกรรมนะคะ มีแจกภาคเสริม Prairie Dreams Kit ด้วยนะคะ หนึ่งรางวัลเหมือนเดิมนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ในคลิปนี้ ใต้คลิปนี้นะคะ ดูกติกาที่ตรงปักหมุดคอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้นะคะ โอเค เรามาดูฝั่งของเสื้อผ้ากันดีกว่า เริ่มจากอันนี้เลย อ่ะ มาใกล้ๆ เสื้อผ้ามีความแบบ อุ๊ย น่ารักอ่ะ มันมีความ pop up อ่ะ เรียกว่าอะไรนะ คือมันรัดตรงบริเวณเอว ซึ่งน่ารักมากนะคะ เห็นไหม มันมีความแบบเสื้อไหมพรมอ่ะ น่ารักนะคะ ดูดีเลยทีเดียวนะ ต่อไปเสื้อครอป เดี๋ยวเมย์ให้น้องเปลี่ยนทรงผมก่อนได้ไหมคะ ยก ยกผมขึ้นไปนิดนึง เพื่อความทะมัดทะแมง อ่ะ ธีมได้เลย ยิ่งกว่าแจ็คกับโรสอีกนะคะ อ่ะ ผมประมาณนี้ก็ได้นะ เรียบร้อย อ่ะ อ่ะ อันนี้ได้ อันนี้ได้ อ่ะ โอเค ก้าวผมขึ้นไปจะได้รีวิวง่ายขึ้น เห็นชุดง่ายขึ้นนะคะ อันนี้เสื้อตัวแรกนะคะ มีลายดอกไม้ด้วยเบาๆนะคะ เสื้อตัวที่สองเป็นออก crop crop แบบ อกสวย มีแบบ อืม เห็นไหม สวยงามมากนะคะ งานคุณ Miiko คือทำแนวนี้อยู่แล้วด้วย เป็นงานละเอียด อุ๊ย อันนี้สวยนะ ลายเนี้ย สวยมาก เสื้อเป็นแบบคอจีนนะคะ คอจีนแบบนี้เลย เพิ่งใส่ไปเมื่อวาน แบบโลกความเป็นจริงอะนะ ใส่คอจีนไปเมื่อวานนี้สวยมาก คุมโทน มีความคุมโทนเฉดสีต่างๆนะคะ ก็สวยแบบคลาสสิกอะ มันคือแบบเรียบหรูดูแพงเนี่ยแหละของจริง ต่อไปเสื้อกล้ามค่ะ เสื้อกล้ามเสื้อข้างในอะนะคะ ก็ประมาณนี้ เรียบๆ สังเกตโทนปะ โทนจะเป็นโทนแนวๆเดียวกันนะคะ ก็เป็นสีไม่ฉูดฉาดเนาะ ต่อไปเป็นเอี๊ยม อันเนี้ยน่าจะเป็นของผู้ชายนะคะ แต่ว่าเราไม่เลือกเพศมันก็เลยใส่ได้ ถ้าใครเลือกเพศ มันก็จะแสดงเฉพาะนะคะ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเมย์ลอง เอ่อ แฟชั่นให้ เห็นปะ ถ้า ถ้าไม่มีมันจะตัดออกไป ถ้ามีก็คือรวมผู้ชาย แต่ผู้หญิงก็ใส่ได้ไง อันนี้เสื้อผู้ชายนะ เนี่ยเสื้อกล้ามเนี่ยผู้ชาย เนี่ยเอี้ยมก็ผู้ชาย แต่ถามผู้หญิงใส่ได้ไหมใส่ได้ แต่เอี้ยมมันจะเห็นชัดเจนว่าแบบ เฮ้ยดูมันมีหน้าอก มันจะดูแบบเส้น เส้นตรงหน้าอกเขาแปลกๆ แต่ถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้ทุกคน เราไม่คัดเลือกก็ได้ แต่ถ้าเราเอาผู้หญิงอย่างเดียวก็จะมีแค่นี้สามตัว อ่ะ นี่คือของผู้หญิง ถ้าผู้หญิงจะเป็นฟิลนี้ แต่เราชอบทรงของเสื้อผู้ชายเมื่อกี้มากเลยนะ รู้สึกดีซะอย่างนั้นงงมาก ยิ่งคอเต่าเมื่อกี้คืออยากใส่เองเลยงง สวยนะคะ ก็มีความลูกไม้เบาๆ อ่า ต่อไป มาดูฝั่งเสื้อผ้าบ้าง เสื้อผ้า เอาเป็น everyday เนอะ จะได้เห็น แพ็กคิดค่ะ ก็จะเป็นฟิล อุ้ย สวยมากคุณ Miiko คุณ Miiko คะ เลิศค่ะ นี่แหละค่ะ ดีมาก โอ้โห สวยแบบ ยืนแบบ ยืนตรงนี้เห็นไปยันหน้าปากซอยคือสวยมาก โอ้ยชมพูนี้คือสุดยอด อุ้ยขาวก็สวย ชมพูนี้ก็ดูน่ารัก แต่พอเป็นแบบหวานขึ้นมาก็สวย เออ ดีอ่ะ มันดูเป็นเจ้าหญิงเบาๆอ่ะ เธอเข้าใจปะ ฉันดูเป็นเจ้าหญิงอ่ะ ต่อไปค่ะ เป็นชุดออกสาวใส่เดี่ยว มีโบว์ข้างหลังด้วยน่ารัก โอ้ย มีหวานกว่านี้ไหมจ๊ะ น่ารักสวยมาก หวานหวานเลยพี่ ชมพูดีมากเลยอะ ชมพูอ่อน ชมพูเข้มได้หมดเลย ม่วงอ่อนก็สวยนะ อุ้ยสีขาวก็ดี ดีทุกตรงเลยอะ สวยมาก สวยมาก นะคะ คือรู้เลยสไตล์คุณ Miiko ก็ทำแนวเนี้ย มันยิ่งเหมือนแบบ ยิ่งชัดเจนมากขึ้นอะ รู้เลยว่าใครเป็นเจ้าของแพ็คอะ กางเกงค่ะ เป็น feel แบบลายสกอต ลายเรียบก็มี อ่า ดีเลย โอ้ น่ารักจัง เป็นแบบเดฟเหรอ ขาม้า ขาม้า ขาม้านะคะ มีลาย มีลาย ออกแนวเหมือนดอกไม้ปะ น่ารักเชียว กระโปรง อ่ะ มีกระโปรงแยกส่วนด้วยนะคะ สัมพันธ์กับสีเสื้อ ถ้าจำได้ เดี๋ยวเราใส่เต็มชุดให้ดู สมมุติเราใส่เป็นเสื้อครอป นี่ไง เห็นไหม พอดีแมทช์เลย เสื้อสีนี้ก็ดีนะ ใส่เป็นแบบคาร์ดิแกน เหมือนแบบเสื้อคาร์ดิแกนอะ เสื้อหนาวอะ อันนี้ได้ไหม อันนี้ก็ใส่ด้วยกันได้ คือสีมันไปด้วยกันได้นะคะ นี่คือกระโปรงตัวนี้ มีอ c เซสซอรี่อะไรไหมนะ เรายังไม่ได้ดูว่ามันแบบว่ามีครบหรือยัง ว้าว เดี๋ยว เอากระโปรงออกด่วนเลยจ้า อ่ะ เอา เอา เอากระโปรงออก เอากระโปรงออกก่อน โอ้ย เป็นถุงน่องครึ่งน่องนะคะ
อา
ว้าว ฟีลเหมือนชุดแบบถุงน่องดีเวอร์เลยอะ แบบเขาเรียกนะ ถุงน่องน่ารักอะ ถุงน่อง ถุงน่องน่ารักจริง อันนี้เป็นถุงเท้า อ่ะ ถุงเท้าอีกทีนึงนี่ ลายก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้สูงขึ้นมาอีกหน่อยนึง เป็นแบบว่าสูงแบบจากข้อเท้าลงขึ้นมานะคะ เออสวยอะ
อืม
เราต้องใส่สีที่มันไม่เหมือนกัน อ่า รองเท้ามีไหมคะ เผื่อ เผื่อ เผื่อหลงมาขอทราบหน่อย อุ้ยมีรองเท้าคู่หนึ่ง รองเท้าเป็นบูทนะคะ ทรงบูท เออเนี่ยสวย ปกติชอบใส่แนวแนวอย่างนี้แหละ ทะมัดทะแมงไง เออ ทะมัดทะแมงอันเนี้ย น่ารัก น่ารัก มีอีกไหม เราไปดูเพื่อเพื่อกันการตกหล่นนะ เราจะไปดูตรงหน้าที่เขาโชว์ไอเทม แต่จริงๆมันจะเป็นพวกฝั่ง เอ่อ หน้าผม ไม่ได้มีหมวดสร้างบ้านใดๆนะคะ กางเกงกระโปรง เป็นกระโปรงหมดเลย ไม่มีกางเกงขาสั้นใดๆนะคะ
Ah.
แต่ชอบชุดเต็มตัวนะ มันดูเจ้าหญิงดีอะ มันดูหวานหวานละมุนละมุนดีอะชอบ เดี๋ยวเมย์เข้าไปดูให้นะ Creator Kit นะคะ ทั้งหมดมีชุดผู้ชายต้องเป็นเอี้ยม เดี๋ยวเราเข้าไปหมวดผู้ชายกัน อ้ายสร้อยคอต่างหูไงลืมเหรอ หมวกก็มีนะทุกคน มีเมคอัพด้วย อ้าว เยอะอยู่นะ อ่ะ เอาดีๆ จะพลาด detail เยอะๆไม่ได้นะ เราไปดูหมวด เอ่อ ข้อมือมีไหม ข้อมือมีปะ เหมือนจะไม่นะ เออ ไม่มี ไม่มี มีเป็นเมื่อกี้เห็นฝั่งเมคอัพเหรอ เมคอัพ เอ้ย อยู่ดีก็คันคอ เมคอัพเหรอ โอ้ยจะจาม จามเรียบร้อย อ่ะมา ฝั่งเมคอัพเหรอ น่าจะเป็น paint หน้ามากกว่า ตอนนี้เราเจอ accessory เป็นดอกไม้นะคะ ต่างหู หนึ่งคู่นะจ๊ะ เออ ชอบอะ ไม่ต้องใหญ่มาก กำลังดีสวยเลย อืม แล้วก็อะไร สร้อย อุ้ย สร้อยน่ารัก เป็นเหมือนดอกเดซี่ โอ้ สีชมพู
Ah.
ชมพูน่ารักมากเลยอะ ขาวก็สวย ต่อไปคอ อุ้ยคอน่ารัก อุ้ยเป็นเหมือนผ้าลูกไม้อะ เก๋ว่ะ ดูดิ ผ้าเหมือนผ้าลูกไม้ สวยมาก สีดำเอยอะไรเอยเนี่ย สวยหมดเลยทุกอย่าง แล้วมีอะไรอีกนะ หมวกเหรอ อันนี้ใช่ไหม อุ้ย ฉันเพิ่งเห็นว่าแพ็คมันเป็นไอเนี่ย รูปดอกเดซี่อะ ไอคอนแพ็คอะ น่ารักอะ โอ้ย หมวกผู้ดีเวอร์ โอ้ยน่ารักอ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนทรงผมน้องแป๊บหนึ่ง มันมีอะไรคาดหัวใช่ไหม เราเอาเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ โอ้ย แบบนี้ก็สวยน่ารักดี รวบผม เดี๋ยวดูเอาทรงสุภาพอันนี้ก็ได้ เอาติดไอ้นี่ ติดข้างหลัง มีหน้าม้าหน่อยไหมล่ะ หน้าม้า ทรงหน้าม้าเหรอ ถักเปียด้วยนะ อุ้ย อันนี้ดูแบบเป็นคุณหญิงคุณนายมาก
Hmm.
ทรงคุณหญิงคุณนายนะคะเนี่ย อ่ะ อันนี้ทรง ทรงผมเวดดิ้งเขาน่ารักอยู่แล้ว อันนี้เนี่ย เออ อันนี้ดูหน้าหวาน ไฮสคูล อันนี้แหละ อันนี้แหละ เออ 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 สวยเลย มีอะไรอีกขอไปดูหน่อย หมวกใส่แล้ว มันมีชุดอีกเหรอ มันมีชุดอีกอะ ทำไมเราไม่เห็น ชุดเป็นเหมือนชุดลายสกอต เออ เหมือนชุดลายสกอตนะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันอยู่ในโซนไหนอะ หรือว่า everyday นี่ชุดผู้ชายปะ นี่ชุดผู้ชายนะทุกคน เนี่ยชุดผู้ชายหมดเลย ชุดเรามีแค่สองอัน เดี๋ยวเราเอาลองเอาอันนี้ออก นี่มันจะมีผู้ชายเข้ามาด้วยนะ ถ้าเราเอาออกมันจะเป็นผู้ชาย
Ah.
อ๋อ นี่ไง ต้องไม่เลือกเป็น everyday ไม่ต้องเลือกหมวดอะไรเลยนะคะ ก็จะปรากฏ ปรากฏชุดละ นี่ไง ชุดหนึ่ง หาอยู่เมื่อกี้ โอ้ย น่ารัก มีการแบบชายขอบเสื้อกางเกงเป็นลูกไม้ เออดีอ่ะ ก็เหมาะแหละ เพราะว่าคุณ Miiko เป็นสไตล์นี้ไง ซึ่งก็เหมาะแล้วถูกต้องแล้วค่ะ ตรงปก
Hmm.
เลิศๆเลย เออ ดูดิ คุณหญิง คุณนาย นี่
Ah.
ในขอลาก เออเป็นน้องผู้ชายมาสักหน่อยนะคะ ถ้าให้ผู้หญิงใส่อ่ะมันก็ได้นะ แต่ว่ามันจะมีความแบบแปลกๆหน่อยนะ อะไรอย่างเงี้ย หาก่อน โมเดลเราไม่ค่อยมีด้วยสิ พี่เจน <laughs> พี่เจนบอกกูอีกแล้วเหรอ พี่เจนหนูยืมผู้ชายหน่อย หนูไม่โหลดอะไรมาเลยชีวิตนี้ อ่ะมาค่ะ โอ้ เอี้ยมสวยอะ เอี้ยมน่ารักมากเลยของผู้ชาย อยากให้มีผู้หญิงอะ ไม่ยากเราก็ใส่ของผู้ชายได้ค่ะ อุ้ยสีเขียวสวย ต่อไปชุดนี้ค่ะ อุ้ยสวยอะ เรียบๆ ดูแบบย้อนยุคนิดหน่อยนะคะ สีนี้ดี เนี่ยอันเนี้ย โอ้ดีทุกอันเลย เออ ดี ค่ะ เอ๊ะ กางเกงออกเทางี้ก็สวย ต่อไป โอ้ เป็นแบบว่าคอปกกว้าง เท่ว่ะ ดูดิ เท่เอวสูงด้วย ต่อไปเสื้อ นี่ไงที่เราบอกว่าเราอยากใส่ เราอยากได้คอเต่า ผู้หญิงเมื่อกี้ใส่ก็สวยนะ ไม่ได้ดูแปลก ไม่ได้ดูปลอมเลยดี เสื้อกล้าม เสื้อกล้ามมันจะดูแปลก เพราะว่ามันดูเป็นฟีลของผู้ชายมากกว่า แต่ถ้าเรากดไม่ใส่เพศ ไม่ระบุเพศอ่ะ มันก็จะได้ปกติ เอี้ยมก็ไม่ ไม่ค่อยเนียน ถ้าเกิดเป็นผู้หญิง เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องของหน้าอก แต่ว่านี่เขาทำ texture มาแบบผู้ชายนะคะ น้องก็เลยจะเหมาะกับงานผู้ชาย อ่ะดูกางเกงหน่อย นี่กางเกงประมาณนี้เลย ไหนลองดู เออ เอ้ย ใส่ของผู้หญิงได้ด้วยเหรอ <laughs> แลกกัน ถ้าเราไม่จำกัดเพศอ่ะ มันจะแบบไปได้หมดเลยอ่ะ อ่ะ ถ้าผู้ชายมีอันเดียวนะฮะ มีหมวดอื่นไหม อ๋อ ผู้ชายเน้นเสื้อเต็มตัว เสื้อทั้งตัว กางเกงเขาเลยให้มาตัวเดียว มีอย่างอื่นไหมจ๊ะ หมวดอื่นๆ อ่าฮะ รองเท้า รองเท้านี้น่าจะเป็นของผู้ชาย หรือเปล่า จริงด้วย น่าจะเป็นผู้ชาย ส่วนที่ผู้หญิงใส่นั้นก็ไม่ผิดนะ เพราะเดี๋ยวนี้เราใส่กันได้คู่กันแบบไปเลยๆเรื่อยๆ เราใส่ได้นะคะ เราใส่ได้ ไม่ผิด คือมันไม่ได้ทำให้ดูว่าเหมือนแบบ เฮ้ย ถ้าใส่แล้วมันจะดูทรงเป็นแบบแมนเกินไป บางทีก็เป็นแบบเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาก็ใส่ลุยๆกันแล้วนะ เออ เดี๋ยวดูซิว่าของผู้ชายขาดอะไรไหม หมวกจะเป็นของฝั่งผู้ชาย ไม่มี ผู้ชายไม่มี มีแต่ของผู้หญิงนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกเหมือนกัน เหมือนกันเลย คือจริงๆหมวกมันข้ามกันได้นะ ถ้าเราไม่เลือกเพศ เนี่ย หมวกพวกเนี้ย มันข้ามกันได้หมดเลย เราไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์เลือกเพศนะคะ เนี่ย จะใส่ก็ได้ไง นึกออกไหม เนี่ย ก็แล้วแต่ จะใส่ก็แล้วแต่นะคะ เนี่ย ก็เท่อีกแบบนะ เออ ก็เท่นะ เอาดีๆ แล้วก็เมื่อกี้เราย้อนกลับไปนิดนึงตรงบริเวณ เรื่องของเพ้นหน้า เราขาดเรื่องเพ้นหน้าหรือเปล่า เราเห็นเหมือนมันมีอะไรที่เกี่ยวกับเมคอัพอะ นี่ไง ว้าย เป็นแบบดอกไม้อะ glitter แบบ paint ดอกไม้อะเบาๆอะเหมือนซากุระอะเธอ โอ้ยดีจังเลย เอามาตกแต่งให้เมคอัพดูมีอะไรอะ ดูสิ ดีจัง โอเค เดี๋ยวปัดแก้มให้น้องใหม่ก่อนนะ ปัดแก้ม ปัดแก้ม เดี๋ยวดูก่อน ปัดแก้มใช้อันไหน อันนี้มันตีกับใต้ตา ใช้ด้วยกันไม่ได้ โอ้โห แพ้กุ้งไหมอะ เหมือนแพ้กุ้งอยู่นิดนึง ค่อนข้างจะเข้มนะคะ ซีซีบางตัวจะใช้ด้วยกันไม่ได้ เนื่องจากอาจจะเป็นแบบเรื่องของผิว ผิว texture โอ้ ด้วยอันนี้น่ารัก เดี๋ยวเอาใส่สีแบบ แพ้กุ้ง แพ้กุ้ง น้องมี skin มาแน่เลยอะ น้องมีกรอบหน้ามาด้วยอะ เราไปทำอะไรหรือเปล่านะ แต่เราก็ไม่ได้แต่งกรอบหน้านะ น้องมาได้ไงไม่รู้ อาจจะเป็นที่ skin ครับ อืม อ่ะ อันนี้ อันนี้ตีกัน อันนี้ตีกัน เห็นรอย เว้ย นี่ดีอยู่นะ ใส่บางๆพอ บางเท่ากับ อ่ะนี่ แต่งเสร็จแล้วค่ะ ฝั่งของผู้หญิงก็ทาลงทาเล็บได้ นี่ เรียบร้อย สวยอะ นี่ และนี่คือท่าคุณ Miiko ท่าเนี้ย ท่าโพสอะ ก็เป็นท่าคุณ Miiko ก็ยังใช้อยู่ โหลดมากี่ปีแล้วไม่รู้ เนี่ยคือท่าโพสของคุณ Miiko เลย จนตอนนี้เราได้ใช้ชุด Creator Kit เป็นคุณ Miiko แล้วนะคะ เออ เลิศเลิศ เนี่ยคุณ Miiko ทำหลายอย่างเมื่อก่อนน่ะ ดวงตรงดวงตา เมคอัพ อะไรอย่างเงี้ย ลิป เออ skin ผิว ชุดนะคะ หลายสิ่งเลยนะ คุณ Miiko อะทำให้เราแบบ เปิดใจมาแบบ ยอมใช้อันเนี้ยโดยไม่ใช้อัลฟานะคะ มัน มันดูละมุนดี
Huh.
มันเข้ากับเกมดี
Yeah.
ชอบ
Uh,
ทุกวันนี้ก็อาจจะไม่ได้ตามโหลดใหม่ แต่ของเก่าที่ยังคาเครื่องอ่ะ มันก็ยังแบบ สติล Miiko นึกออกปะ เออ ชุดแรกๆที่เราแบบ ครีเอเตอร์แรกๆที่ที่ใช้
Lurvy. Ugh. Oh.
จริงๆพอพูดถึงแล้วก็น่าจะกลับไปแบบโหลดเพิ่มเติมดูบ้างนะคะ เผื่อมีอะไรน่าสนใจ สวยเนาะ ชุดเชิ้ตอะไรก็คือส่งหมด ดี ถ่ายรูปเก็บไว้ ไปทำหน้าปก
Oh.
ท่าแมนเชียว
Oh, Narshkal.
ถ้าพวกท่าโพสที่โหลดมามันจะติดเข้ามาในอุปนิสัยบางอันนะคะ
<laughs> Ribix.
น่ารักอะ แต่ไม่รู้ว่าแก้มทำไมถึงตอบได้ขนาดนั้น เป็นเงามากกว่า มันเป็นเหมือนเงาที่เราแบบติดอยู่ในสกินสักตัวหนึ่ง อุ้ยน่ารัก หวานหวานเลย หวานหวานไปเลยค่ะ ชอบไอ้ตรงคอสุดแล้วอะ ถ่ายน้องไว้รัวๆเลย สวยมาก ดี ดีค่ะหนู อุ้ย น่ารัก โอเค ก็ไปลองดูกันนะว่าถูกใจหรือเปล่าสำหรับแพ็กคิด Creator Kit นะคะ เป็นชื่อที่จะเรียกทุกครั้งก็กลัวจะผิดนะคะ ขออนุญาตแบบค่อยๆเรียกนะแพ็กคิดเยอะเยอะจริงเยอะจนจำไม่ได้ในบางครั้งอะแบบแรกๆมาจะลำดับได้แพ็กคิดอ๋อนี่ Industrial Loft อะไรเงี้ยมาใหม่รู้หมด เดี๋ยวนี้เอออะไรนะ Rivera Retreat อะไรเงี้ยมันนึกไม่ออกจริงๆ แต่ว่าจำของที่ใส่ได้จำของที่ใช้ได้นะคะ อันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับเอ่อแพ็กคิดนะคะ Creator Kit ของคุณ Miiko นะคะ Prairie Dreams นะคะ ก็ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท สามารถหาซื้อได้เลยนะคะ ผ่าน อี เอ App Steam Epic ขายหมด จำหน่ายหมดนะคะ แต่ว่าถ้าฝั่งของกอกโค้ด Creator จะมีแค่ฝั่ง เอ่อ อี เอ โดยตรง อี เอ อี เอ App โดยตรงนะคะ รัว โอเค ก็ประมาณนี้ ไม่มีทรงผมใช่ปะ ไม่มีเนาะ ประมาณนี้นะคะทุกคน เพื่อความชัวร์เราขอเช็คก่อนว่า เราจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ <laughs> แป๊บหนึ่ง ไม่ได้มันโลกๆกับเธอ เราต้องขอแบบเช็คก่อนนะ ชัวร์ไหม โอเค ไม่ได้มีทรงผมจริงๆ ก็ดูจากในชาร์ตแล้วมันก็ไม่มีจริงๆนั่นแหละนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับคลิปใหม่วันนี้ เดี๋ยววันที่ เอ่อ วันนี้ที่ไหน สิบสอง ประมาณ สิบเจ็ด บ้านเรา สิบหก กลางคืน สิบเจ็ด บ้านเราประมาณนี้นะ ถ้าเมย์ดูวันที่ไม่ผิด เราจะต้องมีอีเวนต์ด้วย เออ อีเวนต์ยาวไปถึงประมาณต้นมกรา ก็จะมานั่งไล่ทำ ก็จะเจอเมย์ลงคลิปถี่ขึ้นในช่วงนี้นะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็ฝากไปด้วยสำหรับใครที่ซื้อภาคเสริมต่างๆ ก็สามารถกรอกโค้ด Creator ดับเบิลยู ที แซด ได้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็การสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางอ้อม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาทุกคนแล้ว สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ไป
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ไปเล่นเอ่อกิจกรรมด้วยนะ คอมเมนต์ในกิจกรรมได้เลยนะคะ ตอบแค่คำถาม เดี๋ยวเราไป รุ้นกันว่า ใครจะเป็นผู้โชคดี เดี๋ยวจะประกาศผลอีกครั้งหนึ่ง โอเค บ๊ายบาย see you again next time ครับ
This video presented by E A Creator Network. Thanks to E A for giving me TheSims four Prairie Dreams Creator Kit.